กินขนาดนี้เราไม่ซื้อไม่ได้นะ
ซื้อของไม่ถามราคาเลยเหรอลี
ผมผมเห็นป้ายเขียนอยู่ขีดละสองร้อยบาท
อันนี้
มีร้อยห้าสิบ มีร้อยห้าสิบ
<laughs> พี่ได้ยินมาว่าลีมีโลกส่วนตัว
มันก็มีบ้างแต่ว่ามันมีตลอดเวลาไม่ได้ครับผมรำคาญลูกตาเวลามองไปแล้วเห็นเห็นคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่อยู่ข้างหลังนะ
ไม่ใช่แต่ตอนนี้ตอนนี้แบบตอนนี้คือโตแล้วโตโตแล้วตอนนี้ก็คือแบบเปลี่ยนเป็นคนละคน
อ๋อ
สวยมาก
ไหนขอดูคุณภาพไลคร่าหน่อยสิคะ
นะฮะ
เฮ้ยสวยจริง นี่คุณผู้ชมสวัสดีค่ะชาวบางพูนแคมปัสนะคะแล้วก็รายการ Yokrada นะคะวันนี้อยู่ที่ไอคอนสยามแล้วนี่ น้องลีนะคะเป็นพระเอกหนุ่มชื่อดังตอนนี้ที่บอกเลยว่าคือตอนนี้ถ้าจะพูดถึงไอดอลของวัยรุ่นเมืองไทย
ครับครับ
พระเอกที่หลายคนชื่นชอบนะถ้าไม่นับพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเนี่ยนะก็ต้องเป็นน้องลีแล้วแหละไม่ใช่
อ๋ออยู่เวทเดียวกันเลยใช่ไหมผมก็
ล้อเล่นแหมล้อเล่นอันนั้นเขาอีกรุ่นหนึ่งอันนั้นเขาอีกรุ่นหนึ่งวันนี้เรามาเอาใจ
อ่า
วัยรุ่นตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะคะที่นี่วันนี้เราก็มาเดินเล่นถ่ายรูปกันกับน้องลีน้องลีชอบเล่นกล้อง
ครับผมใช่ผมชอบถ่ายรูปฮะ
เรียนถ่ายรูปไหม
ไม่เคยเรียน
แต่ชอบเหรอ
ชอบชอบเพราะว่าเพื่อนเล่นกล้องฟิล์มแล้วเพื่อนชอบป้ายยาก่อน
เพื่อนมาป้ายยา
ก็แบบเฮ้ยซื้อดิต้องมีเฮ้ยมันต้องมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กล้องฟิล์มด้วยเหรอพี่เห็นเป็นไลกา
อันนี้เป็นดิจิตอลฮะเพราะว่าวันนี้อยากถ่ายรูปแล้วผมไม่รู้ว่าแสงเป็นยังไงก็เลยเอาอันนี้มาจะได้แบบ ปรับได้อะไรตามสะดวกสบาย
พี่ว่าแสงที่นี่ก็เป็นแสงพระอาทิตย์
ครับครับพี่ ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> เอ้ยลีสงสารน้องมากเลยอ่ะเอ้ยเราเดินเล่นกันก่อนไหม
ได้ครับ
อ่ะเดินเล่นกันก่อนเดี๋ยวแถวนี้เดี๋ยวตอนมืดมืดมืดมันอีกหน่อยค่อยมาถ่ายรูปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดไฟตรงนี้
เปิดอ๋อเปิดไฟแล้วมันจะสวยกว่าใช่ไหม
อ่า เขาจะเปิดไฟตอนรู้สึกจะหกโมง
หกโมงเช้า
แล้วก็ หกโมงเช้าลีอยู่คนเดียวนะพี่กลับบ้านก่อน กินอะไรดี
ผมแล้วแต่เลยนะ
กินได้ทุกอย่างไหม
ผมไม่กินไม่กินเผ็ดไม่กินผักไม่กินปลาเค็ม
ไม่กินเผ็ดไม่กินผักไม่กินปลาเค็ม
ใช่
ไม่เผ็ดไม่ผักพอเข้าใจได้ทำไมไม่กินปลาเค็มด้วยอ่ะ
ปลาเค็ม
มัน
มันมีเรื่องฝังใจคือผมมาเกลียดจิ้งจกมาก ผมเคยสั่งปลาเค็มมากินรู้สึกจะเป็นข้าวข้าวผัดปลาเค็มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
อ๋อก็แบบผัดมาแล้วเป็นชิ้นๆ
ใช่แต่ว่า กลิ่นปลาเค็มอ่ะมันจะมีกลิ่นของมันอยู่แล้วแล้ววันนั้นผมกินกินอยู่แล้วผมเงยหน้าไปแบบเหมือนเงยไปตรงขอบอย่างเงี้ยแล้วเห็นจิ้งจกตาย จิ้งจก
แล้ว
แล้วมันเน่าตายมากแล้วผมก็แบบเหมือนฝังใจว่าผมไม่รู้ว่า
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่ามันคือแบบกลิ่นจิ้งจกหรือกลิ่นปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อ๋อ แต่ว่าจิ้งจกมันไม่ได้หล่นลงมาในจานเราใช่ป่ะ
ฝังใจ ไม่ได้หล่นแต่ว่ามันตายแล้วเขียวๆอ่ะเน่าๆอ่ะ
คือมันเห็นเห็นตอนที่กำลังจะกินปลาเค็ม
เหนียวๆอ่ะ
สมองก็เลยผูกเรื่องเป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่
แล้วบวกกับกลิ่นด้วย
ก็เลย ก็เลยแบบไม่เอา
ลีลีแยกไม่ออกระหว่างกลิ่นปลาเค็มกับกลิ่นจิ้งจกตายเหรอ
ไม่ไม่รู้นะผมว่ามันแบบมันเป็นภาพซ้อนที่เห็นแล้วอะตอนเนี้ยคือมันเห็นทั้งจิ้งจกเห็นทั้งปลาเค็มไปแล้วอะ
ถ่ายรูปนี่ปกติชอบถ่ายรูปแนวไหนอะ
ผมไม่ชอบถ่ายคนไม่ชอบถ่ายเด็ก
เพราะอะไร
มันด้วยความผมใช้กล้องที่มันเป็นแบบระบบแมนนวลอะ
อ่า
แล้วมันถ่ายยากมากมันถ่ายคนชอบกระพริบตาหรือบางทีคนยิ้มอะจังหวะแรกมันดี
อ่า
แต่พอรอสักสองสามวิในการยิ้มอะ
อ่า
มันเริ่มเป็นยิ้มที่เกร็งแล้ว
มันจืด อ่าอ๋อ
ใช่มันจืดแล้ว
ก็เลยไม่ถ่าย ไม่ได้ไม่ได้ชอบ แต่ถ่ายได้ แต่ไม่ได้ชอบ
ถ่ายได้แต่ไม่ได้ชอบ
แล้วเด็กอ่ะ เด็กไม่นิ่ง
เด็กมันไม่นิ่งแล้วก็สัตว์บางชนิดที่มันจะยุกยิกตลอดเวลาสมมติหมา
ต้องถ่ายสล็อตแล้วแหละ เนาะ ถ่ายสล็อตแล้ว
<laughs> อยากไปถ่ายสล็อตเงินนะ
มันค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ขนมไทยปกติกินไหม
กินทุกอย่าง
อือหือ
ที่ไม่ไม่ใช่ลอดช่อง
รู้จักไหมนี่อะไร
กล้วยบวชชี
นี่ล่ะ
ฟักทองบวชครับ
นี่ล่ะ
อ่ะของแข็งอ่ะ
โอ้โหช่วยอืม
<laughs> ของแข็งของแข็ง ข้าวเหนียวทุเรียนมีไหมฮะ
นั่นไง
มี มีได้ด้วยเหรอ
เออทำเป็นพูดออกไปมีด้วย
เราเล่นของใหญ่เลย
เออ ชอบกินแบบไหน
ชอบกินแข็งผมชอบกินแข็งใช่
หยงชอบนุ่มๆ
อันนี้อันนี้ให้พี่หยกก็ได้ครับขอท่านเปลือกได้ไหมฮะมีเปลือกไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวเขาให้จริงๆนะ เดี๋ยวเขาก็เอาให้จริงๆนะแบบเอามาชนเชียสเชียส
กินขนาดนี้เราไม่ซื้อไม่ได้นะ
ซื้อของไม่ถามราคาเลยเหรอลี
ผมผมเห็นป้ายเขียนอยู่ขีดละสองร้อยบาทมีร้อยห้าสิบมีร้อยห้าสิบ
<laughs>
กินขนาดนี้เราไม่ซื้อไม่ได้นะ <laughs> มีร้อยห้าสิบเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ
เขามีสแกน คิว อาร์โค้ดป้าเจนขอตังค์ให้น้องหน่อย โปรดิวเซอร์รายการใจป้ำมากเลย
เสียหน้าไม่ได้แหละผมรู้
โอ้โห ให้แบงค์พันด้วยอ่ะ เอาไป
เสียหน้าไม่ได้แหละ
เนี่ยเอาไปเอาร้อยห้าสิบให้เขาไป
<laughs>
ตอนนี้ท่าน้ำก็เปิดไฟแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวรอน้ำพุอีกนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ตรงนู้นน้ำพุยังไม่เปิดเลย
ได้
ชอบไหมอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยถ่ายได้ไหม
ชอบอย่างเงี้ยชอบนะ
แสงแบบ landscape มีแสงมีอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่าย
ใช่แล้ววัตถุมันนิ่งด้วย
อ่า แล้วจริงๆแล้วลีเนี่ยเข้าวงการมาด้วยแบบความอยากจะเป็นนักแสดงเลยปะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้อยากเป็นนักแสดง
แล้วอยากเป็นอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนผมเป็นนักดนตรีมาก่อนก่อน
เล่นอะไร
เล่นกีตาร์ฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่เล่นมาก่อนที่จะเข้าวงการ
เออเออ
แต่ก็เหมือนพยายามหา หารายได้อะเพราะผมเรียนจบแล้วมันก็แบบหารายได้ก็แบบมีโอกาส
อ่า
มา cast มาประกวดอะไรก็มา
อ่า
ก็สุดท้ายก็ได้เข้ามาทำงานในนี้
แล้วร้องเพลงได้ไหม
ไม่ได้ผมร้องได้น้อยมาก
แต่ว่าถนัดใช้นิ้ว
ใช้นิ้วมากกว่า
อ่าแบบไม่ถนัดร้อง
ใช่
ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร
<laughs> คิดอะไรอยู่
โอ้ไม่ได้พูดอะไรเลยก็เห็นเรายิ้มพี่ก็ถามยิ้มอะไรอ๋อมีอะไรติดหน้าพี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ <laughs> อ่าโอเค
เออพี่ได้ยินมาว่าลีมีโลกส่วนตัว
มันก็มีบ้างแต่ว่ามันมีตลอดเวลาไม่ได้ครับ ถ้า
แล้วจริงๆเป็นคนแบบชอบที่จะอยู่กับตัวเองมีโลกส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวไหม
ใช่ชอบมากแล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาในโลกส่วนตัวของผมเลย
จริงเหรอ
ชอบชอบแบบสถานที่ที่มันเงียบมากที่มันไม่มีคนอะไรเงี้ย
อ่า
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบภาพที่มันดูเหงาๆก็ได้ดนตรีเหงาๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่า นี่ไงถึงได้บอกมันเป็นบุคลิกหรือเปล่า
หรอแต่ผมไม่ได้ชอบไม่ได้กลัวว่าเหงานะชอบแบบนั้น
ชอบ mood and tone อย่างนั้นเออแล้วโลกส่วนตัวของลีสูงไหม
ใช่ ก็สูงนะสูงนะก็บางทีตอนตอนสมัยเรียนเงี้ยก็จะมีอยู่หออยู่คอนโดอะไรเงี้ยบางทีเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปห้องมึงนะวันนี้กูกลับบ้าน งี้เลย
คือไม่ให้ไป
เออบอกไงวันนี้กูกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วก็จนจนเรียนจบก็ไม่ให้ใครรู้เลยว่าอยู่ที่ไหนห่วงพื้นที่ส่วนตัวมากกลัวคนอื่นเข้ามายุ่งเข้ามาแบบ ก้าวก่ายพื้นที่ของผมเอง
กลัวของไม่เป็นระเบียบระเกะระกะอะไรอย่างนี้ป่ะ
ผมรำคาญลูกตาเวลามองไปแล้วเห็นเห็นคนอะไรอย่างเงี้ยในที่ของผมเอง
รำคาญที่จะเห็นคนอ่ะเดี๋ยวพี่อยู่ข้างหลังนะ
ไม่ใช่แต่ตอนนี้ตอนนี้แบบตอนนี้คือโตแล้วโตโตแล้วตอนนี้ก็คือแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนคือมันเป็นแค่บางบางเวลามากกว่าตอนนี้บางเวลาถ้าแบบวันไหนที่ไม่ได้ทำงานจริงๆอะไรเงี้ยก็จะอยู่บ้านปิดห้องอยู่ในห้องตัวเองอะไรเงี้ยไม่ออกมาไม่อะไรเงี้ยคือรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า
อ๋อ สเปคอะสเปคผู้หญิงที่ชอบ
อย่างแรกเลยต้องต้องเข้าใจผมเข้าใจโลกของผมจริงๆว่ามันแบบมันมีของมันต้องไม่ตั้งคำถามว่าโลกของมึงเป็นอะไรอะทำไมทำไมมึงต้องแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยลีเป็นอะไรมากวะเนี่ย
อ่ะอย่างนี้ไปด้วยกันไม่ได้แล้ว
โอ้ ลีลีอธิบายให้เราฟังหน่อยสิว่าลีชอบอะไร เออต้องเข้าใจต้องไถ่ถาม
<laughs> อย่างนี้ อ่ามันต้องแบบเข้าใจนิดนึงแล้วก็แบบ
คนปัจจุบันนะเข้าใจปะ
มันก็มีบ้างใช่เข้าใจบ้าง
อ่าคุยคุยอยู่คุยคุยอยู่คุยคุยอยู่อืม
ใช่ คนที่เข้าใจมีแค่แม่ตอนนี้ที่ที่รู้สึกได้ว่าแบบคนที่เข้าใจจริงๆก็มีแค่แม่แหละ
เอออะแม่เป็นคนยังไง แม่เป็นผู้หญิงแบบสไตล์ไหน
แม่เป็น แม่เป็นผู้หญิงที่ เป็นแม่บ้าน
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว
เอ่ออันนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะว่าสเปคสาวเขาเนี่ยต้องเหมือนคุณแม่เขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำกับข้าวแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องหวาน
ไม่ต้องหวานหรอก
ไม่ต้องโรแมนติก
อืม
แต่ต้องเข้าใจ ใช่ไหมอ่าอยากทำอะไรก็ทำ
แค่นั้นเองผมว่าง่าย
จำไว้ใครอยากเป็นแฟนเขาก็ทำตัวแบบคุณแม่เขานั่นแหละไปถ่ายรูปกัน
เอ๊ะสรุปอยากได้แฟนหรือได้แม่นะผมเดาไว้ออก
ไม่ หาเลขเหรอ
อืมอืม
อีกตั้งหลายวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่ก็ต้องแบบต้องซื้อละ
อ่าอ่ะแล้วปีใหม่ไปเที่ยวไหน
อืม ปีใหม่นะครับปีนี้ไม่น่าจะไปไหนแล้วครับน่าจะอยู่บ้าน
อ่า
ผมไม่ค่อยเที่ยวอยู่แล้วนะ
อยู่โลกส่วนตัว
อืมอยู่ในโลกของผม
อ่าอ่ะแล้วชุนแล้วทำงานไหมปีใหม่
ไม่มีงานครับจ้างได้ตลอด ติดต่อได้เลยนะ
<laughs> อ่ะแล้วถ้าตอนนี้จะติดตามผลงานลีติดตามที่ไหน
ก็ผลงานผมมีซีรีส์มีซีรีส์ที่
เยอะมากอ่ามีซีรีส์
on นะฮะก็มีมี Friend Zone มี Wake Up ชะนีแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องซีรีส์เรื่องเบคกับบอย
อ่า อืม อืม
เอ่อมาม่าโกโก้แล้วก็ละครเรื่องสั่งใจหยุดรักเธอฮะ
แล้วยังจะบอกว่าไม่มีงานของานหน่อย อือหือ สิบแปดมกราวันเกิดอีกไม่กี่วันแล้ว
ครับ อีกนิดเดียว
มี meet and greet แฟนคลับหรือมีจัดงานวันเกิดไหม
ถ้าปกติแล้วผมจะมีตลอดแต่ปีนี้ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่
อ๋อ โควิดใช่ไหม
ต้องดูสถานการณ์ก่อน
ดูสถานการณ์ อ่ะก็ขอให้โควิดผ่านพ้นไปก่อนวันเกิดก็แล้วกันนะ
ครับผม
อ่ะรักษาสุขภาพให้แข็งแรง
สาธุ
รอดพ้นจากโควิดนะคะ งานปังๆ
ครับ
เอาล่ะ ฝากช่องบางพูนแคมปัส แล้วก็รายการ Yokrada ด้วยนะคะ ขายของให้พี่หน่อย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องว่าชื่อว่า
บางพูนแคมปัสรายการหยกระดานะคะ
บางพูนแคมปัส
ก็วันนี้ได้พูดคุยกับน้องลีเดินถ่ายรูปกันที่ไอคอนสยามสนุกสนานมากได้รู้จักน้องลีมากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
มีโลกส่วนตัวก็จริง แต่ว่าก็เป็นโลกส่วนตัวที่น่ารักอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เอ อ ก็น่ารักน่าคบหาสมาคมนะ
<laughs>
น่ารักเหมือนหน้าเขานั่นแหละอ่ะฝากด้วยนะละค่ะครั้งหน้าไปคุยกับใครเซเลบริตี้คนไหนติดตามกันนะคะ
อุ้ย
บ๊ายบาย